สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ พ.ศ. 2563 นะคะ ก็ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะคะนะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ อย่าอินนะคะ จนเกินไปนะคะ เรียกว่าดูไว้เป็นแนวทางนะคะนะเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ ใครที่เข้ามาก็หมอฟ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะนะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้านั่นเองนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวัน วันพฤหัสนะคะ ที่ 1 นะคะ วันพฤหัสที่ 1 ตุลาคมนะคะ พ.ศ. 2563 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ 1 2 3 มาดูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรอัศวินเหรียญเลยนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะคะจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะอัศวินเหรียญอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะ การร่วมหุ้นขยับขยายกิจการนะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะหมกมุ่นอยู่กับธุรกิจสีเทาๆนะคะสี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีกิจการเล็กๆภายในครอบครัวนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะขยับขยายกิจการได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในช่วงนี้6ไม้เท้ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะก็เรียกว่าหน้าที่การงานการเรียนการศึกษาประสบผลสำเร็จดีนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นด้วยนะคะนะใครบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะนะร่วมหุ้นกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะ ในหมู่เครือญาติได้ด้วยเช่นกันนะคะวันนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ งานปาร์ตี้งานสังสรรค์เล็กๆภายในครอบครัวกันด้วยนะคะอัศวินเหรียญขึ้นมานะคะ การเงินช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะนะเรียกว่ามันมีค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ ที่รออยู่นั่นเองนะคะนะเรียกว่าบางครั้งก็อยู่ในสภาวะที่แบบรายจ่ายมากกว่ารายรับด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะแต่ก็เรียกว่ายังเอาตัวรอดได้นะคะ เพราะวันคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนขยันนะคะนะเรียกว่าหาเงินอยู่ตลอดเวลานะคะ ขยันนั่นเองนะคะนะรวมถึงช่วงนี้นะคะ6ไม้เท้าขึ้นมานะคะ หน้าที่การงานก็เรียกว่าเยอะค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ มีความรับผิดชอบที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ไม่โดดเด่นนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์มักจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงมากกว่าในเรื่องของความรักนะคะนะช่วงนี้ก็เรียกว่าความรักไม่โดดเด่นนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่า สุขภาพร่างกายโดยรวมแข็งแรงดีนะคะนะแต่ถ้าใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานอวมงคลนะคะ เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายด้วยนะคะ วันนี้โชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์อัศวินเหรียญขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีโชคมีลาภนะคะ เพียงแต่เช้านี้นะคะ ให้ตื่นมาใส่บาตรทำบุญนะคะนะกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรก่อนนะคะนะเพื่อที่จะได้เป็นการเสริมดวงให้กับตัวเราเองนั่นเองนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีโชคมีลาภนะคะนะโชคลาภอาจจะมาจากคนตายนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ใบที่1 3ดาบเลย คนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้ต้องระวังสถานการณ์วันนี้ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะนะคำพูดอารมณ์นะคะ อาจจะเกิดการทะเลาะกันมีปากเสียงนะคะ กับคู่ครองกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าวันนี้นะคะ3ดาบขึ้นมาอาจจะมีคำพูดที่เสียดแทงทิ่มแทงจิตใจกันนะคะ8ไม้เท้านะคะ แต่ก็เรียกว่ามีช่องทางมีลู่ทางที่ดีนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามานะคะ ใครบางคนช่วงนี้งานหนักงานเยอะงานมากนะคะนะรวมถึงอาจจะทำงานมากกว่า2อย่างด้วยนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะนะหรืออยากจะทำอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะนะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ อาจจะมีในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนั่นเองนะคะแต่ก็เรียกว่าการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจะทำให้หน้าที่การงานของเราประสบผลสำเร็จดียิ่งขึ้นนะคะนะ ก็เรียกว่าราชินีดาบนะคะ วันนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจเลยนะคะนะคนเกิดวันจันทร์ก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มี1เหรียญขึ้นมานะคะ คนเกิดวันจันทร์มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะนะมีโอกาสที่จะแบบ1เหรียญขึ้นมาใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ก็เรียกว่ามีโชคมีลาภเหมือนกันนะคะ แต่มี3ดาบขึ้นมาระวังมันจะเฉียดนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้ดวงดีดวงเฮงก็แล้วกันนะคะ <laughs> การเงินนะคะ ก็เรียกว่าได้มาจ่ายไปใครบางคนอาจจะรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะนะรอมาเพื่อเคลียร์หนี้เคลียร์สินสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ3ดาบขึ้นมาไม่โดดเด่นเลยนะคะ ความรักช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์ไม่หวานแหววนะคะนะมีแต่ในเรื่องของอารมณ์ขี้หึงขี้หวงกันนะคะนะรวมถึงมักจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงจิตใจกันนะคะ ไม่ค่อยจะยอมกันนั่นเองนะคะ แต่คนเกิดวันจันทร์ทะเลาะกันโกรธกันนะคะ เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมนะ มันยังไม่มีไพ่ในเรื่องของการเลิกราหย่าร้างเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนโสดช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์นะคะ สาวโสดชายโสดโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะ สุขภาพคนเกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการเจ็บทรวงอกนะคะนะเจ็บหัวใจนะคะนะเจ็บคอไอมีเสมหะนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็หาเวลาว่างออกกำลังกายบ้างนะคะนะจะเป็นในเรื่องของการวิ่งหรือว่าว่ายน้ำก็ได้นะคะนะเรียกว่าเพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีของตัวเรานั่นเองนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของอาหารเสริมก็ได้นะ1เหรียญนะคะเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมนะคะพืชผักนะคะสิ่งต่างๆที่เป็นอาหารเสริมนะคะซื้อบำรุงร่างกายบ้างก็จะดีนะคะนะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะดวงดีดวงเฮงอยู่เหมือนกันนะคะมี1เหรียญขึ้นมาเสี่ยงโชคได้นะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันอังคารใบที่1 Judgment นะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันอังคารช่วงนี้จะทำอะไรมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะนะ Judgment เป็นไพ่ของการหลุดพ้นนะคะก็เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะช่วงนี้10ไม้เท้านะคะงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะนะคะนะใครบางคนก็ทำงานแบบสากกระเบือยันเรือรบเลยนะ10ไม้เท้านะคะรวมถึงอาจจะมีเหตุให้ต้องแบกยกหามของหนักด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะนะใครบางคนอาจจะต้องแบกรับภาระของตัวเองไม่พอนะคะยังอาจจะต้องไปช่วยเหลืองานของคนอื่นด้วยนะในช่วงนี้ The Lover ขึ้นมานะคะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะในช่วงนี้นะก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะมีข้อขัดแย้งข้อตกลงที่อาจจะไม่เข้าใจกันอยู่บ้างนะคะแต่ The Lover เข้ามานะคะใครที่มีกิจการเป็นของตัวเองนะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะประสบผลสำเร็จดีนะคะการพูดคุยการติดต่อการเจรจาการค้าขายได้รับการตอบรับตอบกลับมาเป็นอย่างดีนะคะ ก็เรียกว่าถ้าใครที่บริหารงานเองเป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้รับภาระหนักนะคะนะอาจจะต้องทำงานทั้งบริษัทแล้วก็หอบงานกลับมาทำที่บ้านนะคะแต่ใครที่เป็นลูกจ้างนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการทำงานนะคะเรียกว่าต้องพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างด้วยนะคะจึงจะประสบผลสำเร็จนะคะจึงจะผ่านพ้นสถานการณ์ช่วงแย่ๆช่วงนี้ไปได้นะคะในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าการเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะช่วงนี้ยังมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะคะรวมถึงใครบางคนนะคะก็เรียกว่าได้คู่รักคู่ครองได้คนในครอบครัวช่วยเหลือเกื้อหนุนในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงหุ้นร่วมหุ้นนะคะนะเปิดกิจการทำกิจการเป็นของตัวเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะโดยรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างนะคะก็เรียกว่าลิ้นกับฟันมันมีบ้างนะคะที่อาจจะต้องกระทบกระทั่งกันนะคะนะคนเราร้อยพ่อพันแม่พอมาอยู่ด้วยกันทัศนคติความคิดเห็นมันก็อาจจะขัดแย้งกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นความรักโดยรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะคะนะยังเอาใจใส่ดูแลกันนะคะดวงยังไม่หย่าร้างนะคะยังไม่ขาดจากกันนะคะทะเลาะกันก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมได้นะคะแต่ใครบางคนช่วงนี้อาจจะอยู่ในสภาวะอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักเลยนะคะกลัวคนรักจะนอกใจกลัวคนรักไปมีคนอื่นนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะเรียกว่าเจอปุ๊บถูกใจทันทีได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงนี้นะในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะนะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของสายตานะคะความดันไมเกรนนะคะนะเข่าข้อกระดูกระบบทางเดินหายใจนะคะระบบปอดนะคะการปวดบ่าปวดไหล่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออักเสบนะคะนะช่วงนี้นะคะรวมถึงคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดท้องประจำเดือนนะคะเกี่ยวข้องในเรื่องของมดลูกนะคะแต่ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายหนักๆอยู่นะคะก็จะมีอาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะช่วงนี้คนเกิดวันอังคารนะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะทำบุญถวายสังฆทานนะคะทำบุญกับคนยากไร้นะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการทำบุญโรงทานนะคะนะก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะคะช่วงนี้นะคะดวงของคนเกิดวันอังคารยิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะนะ judgment ให้มันทำบุญเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเราตัวเราก็จะหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงนั้นด้วยค่ะโชคลาภคนเกิดวันอังคารมีนะคะนะ แต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะคนเกิดวันอังคารโชคลาภมีค่ะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพุธ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันพุธนะคะไพ่ Hermit ขึ้นมาเลยนะคะคนเกิดวันพุธนะคะถ้าถามว่าโชคลาภมาจากไหนนี่คนเกิดวันพุธสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคลาภกับตัวเราได้นะคะนะเรียกว่าวันนี้นะคะดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับตำรับตำราหนังสือหนังหานะคะหรืออาจจะกำลังมองหาช่องทางลู่ทางที่ดีนะคะในช่วงนี้นะคะห้าถ้วยอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันพุธนะคะใครบางคนก็มักอยู่กับความทุกข์นะคะจมปักอยู่กับอดีตนะคะนะเรียกว่ายังฝังใจอยู่กับอดีตกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานะคะหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามานะคะคนเกิดวันพุธนะก็เรียกว่าหน้าที่การงานจะประสบผลสำเร็จดีนะคะในช่วงนี้การงานการเรียนการศึกษานะคะจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะก็เรียกว่าช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะนะเรียกว่าทำบุญของแต่ละศาสนานะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะใครตกงานว่างงานอยู่มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานส่วนใครที่มีงานประจำอยู่นะคะหรือเปิดกิจการทำกิจการเป็นของตัวเองช่วงนี้ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่นิดนึงนะคะนะเพื่อที่เจ้านายจะได้เห็นผลงานนะคะรวมถึงหน้าที่การงานของเราก็เรียกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะนะถ้าเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นนะคะสิ่งที่เราคิดและหวังเอาไว้จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะคนเกิดวันพุธนะ ในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าไม่ถึงกับติดขัดนะคะคนเกิดวันพุธนะเพราะว่าโดยรวมแล้วคนเกิดวันพุธเป็นคนที่ขยันนะคะชอบเรียนรู้ชอบใฝ่รู้นะคะนะชอบคือทำทุกอย่างอ่ะเพื่อที่จะให้ได้เงินมานะคะนะเพราะฉะนั้นการเงินเรียกว่าไม่ติดขัดอะไรนะคะรวมถึงคนเกิดวันพุธเป็นคนใจดีใจบุญนะคะมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะใครบางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะคนเกิดวันพุธนะคะช่วงนี้ sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะนะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันพุธสำหรับคนที่มีคู่ก่อนนะคะสำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้นะคะ ใครบางคนอาจจะมีความน้อยใจคู่ครองน้อยใจคนรักนะคะนะเนื่องจากสาเหตุที่แบบคู่ครองคนรักอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรานะคะ ด้วยหน้าที่ด้วยการงานสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะนะช่วงนี้ก็เลยอาจจะมองดูว่าคนเกิดวันพุธดูหงอยเหงาในเรื่องของความรักสักนิดนึงนะคะ แต่สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้ Hermit ขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่าโสดนานแต่งงานช้านะคะ คนเกิดวันพุธสำหรับที่คนโสดนะคะ ช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนมากกว่านะคะนะเพราะใครบางคนก็เรียกว่ามี5ถ้วยนะผิดหวังในเรื่องของความรักมานั่นเองนะคะ ยังฝังใจอยู่กับอดีตนะคะ ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่นะคะนะอาจจะมีในเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยอาลัยอาวรณ์กันอยู่นั่นเองนะคะนะบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องตัดใจนะคะนะมองไปในวันข้างหน้าจะดีกว่านะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออักเสบนะคะนะรวมถึงคนเกิดวันพุธมีโอกาสที่จะได้เดินทาง ไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการไปพบแพทย์พบหมอนะคะนะคนในบ้านนะคะนะคนในบ้านหรือว่าคนที่เรารู้จักนะคะนะอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงนี้ Hermit ขึ้นมานะคะนะเราอาจจะต้องเป็นคนดูแลรักษาพยาบาลเขานะคะ ในช่วงนี้โดยรวมแล้วสุขภาพนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะ ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการตรวจโรคประจำปีนะคะนะการรักษาสุขภาพประจำปีนั่นเองนะคะ รวมถึงคนเกิดวันพุธกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบลำไส้นะคะนะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยโชคลาภคนเกิดวันพุธมีนะคะ มีในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ถ้าโชคลาภลอยแบบฟุกๆนะคะ ก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะนะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธนะคะ เช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญนะคะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ1 2 3มาดูนะคะ คนเกิดวันพฤหัส6ดาบนะคะ6ดาบคนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้อยู่ในสภาวะของการรอคอยนะคะนะบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะนะใครบางคนอาจจะแบบ มีโครงการนะคะนะมีโครงการใหม่ๆนะคะ อาจจะยื่นกับหัวหน้าหรือว่ายื่นกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่ารอคอยไปก่อนนะคะ ทุกอย่างนะคะ มันต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลานั่นเองนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้ให้ระวังสภาวะในเรื่องของอารมณ์นะคะ ความใจร้อนคำพูดนะคะนะอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะนะ หรืออาจจะมีเรื่องให้ต้องรู้สึกว่า <coughs> อารมณ์ร้อนใจร้อนหัวร้อนนั่นเองนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ Tower ขึ้นมาอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายงานนะคะโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะแต่ก็เรียกว่าหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะในการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เรียกว่าไม่ย่ำแย่เลยทีเดียวนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสรักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ทำอยู่นะคะนะก็พยายามที่จะซ่อมแซมแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญานะคะนะหน้าที่การงานก็ควรจะมีความรอบคอบสักนิดหนึ่งนะคะค่อยๆคิดค่อยๆพินิจพิจารณานะคะอย่ารีบเร่งนะคะนะเพราะว่าถ้าทำอะไรที่รีบเร่งแล้ววันนี้คนวันพฤหัสนะเรียกว่าจะไม่ได้ดีนะคะนะแต่ Tower ขึ้นมานะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของงานทุบตึกสร้างบ้านนะคะนะ ก็เรียกว่าถูกโฉลกกับตัวของคุณเองนะคะนะถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของงานดูแลรักษางานขายประกันชีวิตนะคะพวกนี้เรียกว่าเกี่ยวข้องนะคะมีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆด้วยนะคะในช่วงนี้หนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะหน้าที่การงานการเรียนการศึกษาขอให้เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะเราจะประสบผลสำเร็จได้นะคะนะจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นมีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักคำว่ารอคอยสักนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสนะคะค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะมันมีเหตุให้ต้องเสียเงินอยู่ทั้งนั้นเลยนะช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซ่อมบ้านนะคะนะซ่อมรถค่าน้ำค่าไฟนะคะค่าบัตรเครดิตค่านู่นค่านี่สิ่งต่างๆนะคะช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสมีสี่เหรียญต้องรู้จักรอบคอบรู้จักประหยัดรู้จักอดออมนะคะต้องมีการจัดการการวางแผนในการใช้เงินด้วยนะคะนะเรียกว่าจะใช้จ่ายอะไรก็แบบคือเขียนเลยนะทำเป็นบัญชีรายวันเลยนะคะเราจะได้รู้ว่าวันนี้เราใช้เงินหมดไปเท่าไหร่นะคะมีรายรับเข้ามาเท่าไหร่นะคะนะในเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนเกิดวันพฤหัสไม่ดีเลยนะ Tower กับ6ดาบนะคะความรักทะเลาะกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันนะคะนะแต่ถ้าแบบ คือถ้าไม่อยากให้ปะทะนะในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะนะในเรื่องของความรักนะคะถ้ามีเหตุที่แบบจะต้องถกเถียงกันนะคะหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินหนีกันดีกว่านะคะนะให้อารมณ์เย็นให้ใจเย็นก่อนนะคะแล้วเราค่อยกลับมาคุยกันนะคะนะทุกอย่างนะคะ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ มันค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันได้นะคะนะถ้าอารมณ์ร้อนจนเกินไปเราก็หาเดินหลีกเลี่ยงเดินหลีกหนีไปก่อนนะคะนะให้มันสงบก่อนนะคะเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วนะคะคนสองคนน่ะสี่เหรียญน่ะก็ยังรักกันอยู่นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องที่แบบให้ต้องทะเลาะกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือใครบางคนก็อาจจะเหนื่อยๆกับความรักอยากเป็นโสดอยากอยู่สันโดษน่ะอยากหันหลังหนีให้แล้วกับความรักในครั้งนี้นะคะ คนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้ก็เรียกว่า โฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าความรักนะแต่คนโสดคนเกิดวันพฤหัสคนโสดนะคะมักจะเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องของความรักที่ค่อนข้างจะรุนแรงมาแล้วนั่นเองนะคะสุขภาพคนเกิดวันพฤหัสนะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะการลื่นการหกล้มการตกจากที่สูงนะคะรวมถึงอุบัติเหตุนะคะจะเดินทางไปไหนตรวจเช็คสภาพรถให้ดีเสียก่อนนะคะจะได้ไม่เกิดความหงุดหงิดใจระหว่างทางได้นะคะช่วงนี้หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นร้อนในนะคะนะ การเจ็บป่วยภายในได้นะคะวันนี้ให้ทานน้ำเยอะๆนะคะนะรวมถึงเดินทางไปไหนก็ดูฝนฟ้าอากาศด้วยนะคะนะ6ดาบขึ้นมานะคะมีโอกาสที่จะเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะหรืออาจจะเปียกฝนได้นะคะในวันนี้นะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะคนเกิดวันพฤหัสถ้าถามในเรื่องของโชคลาภสี่เหรียญมีโชคลาภไม่เยอะนะคะนะอย่าซื้อเยอะนะ ถ้าซื้อเยอะมันจะเป็นโชคลาภลอยไปนะคะเราจะไม่มีโชคนะคนเกิดวันพฤหัสนะคะวันนี้นะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญก่อนนะคะนะทำบุญโดยการกวาดลานวัดขัดห้องน้ำวัดนะคะทำบุญกับมูลนิธินะคะนะโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่าโรงพยาบาลหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการบริจาคเงินนะคะ ให้กับการซื้อเครื่องมือแพทย์พยาบาลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะถ้าเป็นในเรื่องของการถวายสังฆทานก็ให้เป็นในเรื่องของยูกยานะคะนะเพื่อที่จะได้เสริมดวงในเรื่องของการรักษาโรคนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของเสริมดวงในเรื่องของความรักก็แนะนำให้ถวายเทียนคู่นะคะแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ คนเกิดวันพฤหัสหมอฟ้าไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคเยอะนะคะนะเพราะว่าดวงไม่ค่อยจะมีโชคมีแต่ไม่เยอะนะคะนะจะมีโชคกับงานมากกว่านะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันศุกร์นะ2 3มาดูนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่พระสังฆราชเลยนะคะนะก็เรียกว่าวันนี้นะคะคนเกิดวันศุกร์นะดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะการค้าการขายก็เรียกว่าต้องเน้นในเรื่องของความสะอาดสุขลักษณะสักนิดหนึ่งนะคะนะเดอะมูนขึ้นมานะคะคนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้ก็เรียกว่านอนดึกดึกดื่นดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนะ คนเกิดวันศุกร์จะเน้นไปในเรื่องของการทำบุญนะคะการไหว้พระการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่านะคะรวมถึงใครบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะ ใครบางคนก็เรียกว่าอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นนะคะอาจจะมีคนที่เขาทุกข์มีความไม่สบายใจนะคะมาขอคำปรึกษามาขอคำชี้แนะขอแนวทางจากเรานะคะคนเกิดวันศุกร์เป็นคนใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะแต่เป็นคนที่ขี้น้อยขี้น้อยใจนะมักจะทุกข์ในเรื่องของความคิดนะคะมักจะ เรียกว่าปล่อยวางไม่ได้เนาะ <laughs> คิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆนะคะเดอะมูนขึ้นมาบางครั้งมันคิดฟุ้งซ่านด้วยนะคนเกิดวันศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะโดยรวมแล้วก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะประสบผลสำเร็จดีนะคะนะเรียกว่าใครที่เป็น ทำกิจการเป็นของตัวเองนะคะก็จะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าใครที่เป็นลูกจ้างนะคะวันนี้ก็เรียกว่าเราต้องขยันขึ้นนะคะนะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองนะคะนะเพื่อที่จะได้เข้าตากรรมการบ้างนะคะ <laughs> เพิ่มไพ่พระสังฆราชนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะในช่วงนี้รวมถึงหน้าที่การงานนะคะ6เหรียญขึ้นมานะเรียกว่าต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะหน้าที่การงานนะคะจึงจะประสบผลสำเร็จในช่วงนี้นะคะการเงินใครที่รอในเรื่องของเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะนะ รวมถึงนะคะใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะนะวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการทำบัตรเครดิตการทำสินเชื่อสิ่งต่างๆด้วยนะคะนะ6เหรียญมีโอกาสที่คนอื่นจะเดินทางมาหยิบมายืมเงินเราได้นะคะในวันนี้รวมถึงตัวเราเองนะคะอาจจะการเงินตึงมือเนาะ <laughs> อาจจะต้องไปหยิบไปยืมเงินของผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าราชินีเหรียญขึ้นมานะคะคนเกิดวันศุกร์เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันศุกร์โดยรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะคะมีความสุขดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะแต่ใครบางคนนะมักจะชอบคิดเล็กคิดน้อยนะคะกลัวคนรักนอกใจกลัวคนรักไปมีคนอื่นนะคะนะเรียกว่าเดอะมูนขึ้นมาเราต้องหยุดความคิดของตัวเองนะคิดบวกนะคะนะอย่าคิดแล้วทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะ สุขภาพคนเกิดวันศุกร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะเรียกว่าเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะโชคลาภคนเกิดวันศุกร์มีนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์ดวงยิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะโชคลาภมีนะคะราชินีเหรียญนะผู้หญิงขาวผอมบางนะคะจะนำโชคลาภมาให้นะคะรวมถึงช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์ให้หมั่นทำบุญนะคะให้หมั่นทำบุญไหว้พระขอพรนะคะรวมถึงการสวดมนต์นะคะเช้ามาอย่างน้อยก็ต้องใส่บาตรก่อนนะคะนะเพื่อที่จะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองนะคะแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นแก่ตัวเรานะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะทำบุญกับคนยากไร้นะคะนะกับคนขอทานนะคะกับคนที่เขา ไม่มีเงินจะกินข้าวนะเนาะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะ บางวันหมอฟ้าก็พูดยาวนะบางวันหมอฟ้าก็พูดสั้นนะคะหมอฟ้าจะอธิบายตามหน้าไพ่นะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ <coughs> ขอโทษนะคนเกิดวันเสาร์3ไม้เท้านะคะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะหน้าที่การงานนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบปะกับลูกค้านอกสถานที่นะคะสามไม้เท้าการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะจะประสบผลสำเร็จดีนะคะช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ชีพจรลงเท้าเลยนะคะการเดินทางนะคะนะรวมถึงมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเรียกว่าอาจจะมีงานโครงการใหม่ๆเข้ามาหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะหนังสือเอกสารสิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะคะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์มีความทะยานอยากเลยนะคะอยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างไปหมดช่วงนี้นะคะนะเรียกว่าไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆในหัวค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะแค่ไหนคนเกิดวันเสาร์นี้เรียกได้ว่าไม่ย่อท้อแน่นอนนะคะนะเขาพร้อมที่จะลุยนะคะพร้อมที่จะทำนั่นเองนะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะคะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะจะประสบผลสำเร็จดีนะคะนะเพราะว่าถ้าเราทำคนเดียวบางครั้งงานมันค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะนะควรจะมองหาผู้ช่วยนะคะนะมองหาคนที่มาช่วยเหลือเราดีกว่านะคะรวมถึงวันนี้นะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คนเกิดวันเสาร์กินเก่งทานเก่งนะคะ ใช้เงินเก่งนะคะ Devil ขึ้นมานะช่วงนี้กินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะ แต่ก็เรียกว่าหาเก่งด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ แต่การเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะนะเรียกว่าหาเงินเก่งนั่นเองนะคะ แต่จะเป็นในเรื่องของเงินหมุนมากกว่านะคะ ในเรื่องของ ความรักนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่ามี Devil ขึ้นมาด้วยนะคะนะสำหรับคนที่มีคู่ก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้าด้วยนะคะนะอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ หรือใครบางคนอาจจะรู้สึกว่า สับสนกับความรักอยู่นะ ไม่มั่นใจว่าไอ้คนที่อยู่เนี่ยใช่คู่ตัวเองไหมใช่รักแท้ไหมนะคะนะ แต่ถ้าถามว่าคู่ครองคนรักเราเขารักเราไหมเขาก็รักเราเขาก็ให้เกียรติเราอยู่นะคะ แต่ตัวเราบางครั้งอยู่ในสภาวะไม่ค่อยมั่นใจมากกว่านะ หรือใครบางคนนะคะ ความรักครั้งใหม่ก็ยังอยู่ความรักครั้งเก่าก็จะกลับมานะคะนะมันก็เลยเกิดสภาวะความสับสนวุ่นวายใจเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะ ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้พบรักในสถานที่กลางคืนนะคะผับบาร์นะแต่ Devil ขึ้นมาส่วนใหญ่เขาจะฟันแล้วทิ้งนะคะระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะนะคนเกิดวันเสาร์นะ วันนี้ถ้าไปเที่ยวกับแฟนใหม่หรือใครนะคะนะที่เรารู้สึกว่า เขาคิดกับเรามากเกินกว่าเพื่อนนะ ระวังนิดนึงอาจจะเสียตัวได้นะคะ ในเรื่องของ ความรักไปแล้วเนาะสุขภาพนะคะ สุขภาพคนเกิดวันเสาร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของกินทานอาหารไม่ย่อยท้องร่วงท้องเสียนะคะ ท้องอืดนะคะนะรวมถึงระบบน้ำในร่างกาย อาการวิงเวียนศีรษะนะคะ Devil อาจจะมีในเรื่องของอาการแฮงก์นะใครบางคนเที่ยวดึกดึกดื่นดื่นปาร์ตี้งานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของอาการแฮงก์อาการมึนเมานะคะนะ รวมถึงนะคะ คนเกิดวันเสาร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกสันหลังนะคะนะความดันไมเกรนนะคะนะการปวดหลังการที่แบบบางครั้งเรานั่งนะคะ หรือว่างอตัวนานๆนั่นเองนะคะ โชคลาภถามว่ามีไหม Devil นะคะ ก็เรียกว่าชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะ ถ้าถามว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภลองดูนะคะนะถ้าใครที่มีตัวเลขอยู่แล้วก็สลับไปสลับมาดีๆก็แล้วกันนะคะนะ เรียกว่าโชคลาภพอมีค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะไพ่ยิปซีนะคะ จะให้เลขมงคลนะคะ ประจำวัน ที่1นะคะ กันยายนนะคะ ขอโทษนะที่1ตุลาคมนะคะ เป็นเลขมงคลเลขอะไรนะคะ สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ก็เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่มีตัวเลขที่ถูกใจนะคะ ก็ลองดูนะคะเผื่อจะมีโชคกันนะคะยังไงหมอฟ้าก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภดวงเฮงๆก็แล้วกันนะคะ วันนี้มาดูนะคะไพ่ยิปซีให้เลขอะไรบ้าง โอ้มีเหรียญขึ้นด้วยนะ ขอโทษนะติดมา2ใบเอาไปเลยแล้วกันเนาะ ขออนุญาตนะคะ <coughs> มาดูนะคะ ขอโทษนะ ตัวเลขมงคลนะคะที่ไพ่ยิปซีให้ในวันนี้นะคะ เป็นเลข 6 นะคะ เลข 6 เลข 0 เลข 0 นะคะ แล้วก็เลข 6 นะคะ แล้วก็เลข 1 นะคะ แล้วก็เลข 4 นะคะนะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ เลข 6 เลข 0 เลข 0 เลข 6 เลข 1 แล้วก็เลข 4 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภก็แล้วกันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ